สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาวิเคราะห์แนวทางเลขเด็ด จากสถิติหวยออกวันพุธย้อนหลัง 5 ปี ซึ่งแนวทางนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการมองหาตัวเลขที่น่าสนใจ ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ที่กำลังจะมาถึงครับ อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นเพียงแนวทางสถิติเท่านั้น ไม่ได้การันตีผล 100%นะครับ แต่ก็ช่วยเพิ่มโอกาสและมุมมองให้กับคนที่ชอบเสี่ยงโชคได้ไม่น้อยเลยทีเดียว จากการรวบรวมข้อมูลย้อนหลัง 5 ปีเต็มของผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ที่ออกรางวัลในวันพุธ ปรากฏว่าเราจะเห็นแนวทางที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ ตัวเลขที่มักจะออกบ่อยและวนกลับมาซ้ำๆได้แก่ 79 61 82 11 03 58 83 เลขชุดนี้ถือว่าเจอบ่อยในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา โดยบางเลขออกซ้ำกันมากกว่า 1 ครั้ง ยกตัวอย่างเช่น เลข 79 เคยออกซ้ำภายในเวลาไม่กี่ปี แถมยังมาในวันพุธอีกด้วยครับ ส่วนเลข 11 ก็ถือว่าเป็นเลขที่หลายคนชอบมาก เพราะเป็นเลขเบิ้ลและมักจะโผล่มาให้เห็นในงวดวันพุธเหมือนกันครับ ถ้าใครเป็นสายตามสถิติจะเห็นว่าตัวเลขเหล่านี้ไม่ได้โผล่มาแบบสุ่มๆ แต่มีการวนกลับมาบ่อยจริง ๆ ครับ ทีนี้เราลองมาดูในเชิงหลักหน่วยหลักสิบกันบ้างครับ จากการเก็บสถิติเลข0ถึง9ที่ออกในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาในงวดวันพุธพบว่า เลข 2 ถือว่าออกบ่อยที่สุดครับ โผล่มาแล้วถึง 10 ครั้งในรอบ 5 ปี ถัดมาเป็นกลุ่มที่มาแรงไม่แพ้กัน ได้แก่เลข 1 5 8 ที่ออกไปแล้ว 9 ครั้ง ส่วนเลขที่ออกน้อยที่สุดคือเลข 4 ออกมาเพียง 2 ครั้งเท่านั้น จากข้อมูลนี้เราอาจจะมองได้ว่า เลขที่มาแรงคือ 2 1 5 8 ส่วนเลขที่อ่อนแรงคือเลข 4 ที่แทบจะไม่ค่อยได้เห็นเลยในวันพุธ ดังนั้นถ้าคนที่ชอบเล่นตามสถิติ อาจจะเน้นไปที่ตัวเลขเด่นๆ อย่าง 2 1 5 8 เพื่อเป็นฐานในการจับคู่เลข 2 ตัวครับ เอาล่ะครับ มาลองจับแนวทางเลขจากสถิติที่เราได้มาดูกันครับ จากเลขที่เคยออกบ่อยๆ อย่าง 79 61 82 11 03 58 83 เราอาจจะหยิบมาเป็นแนวทางหลัก จากตัวเลขเด่นๆ ที่มาบ่อยได้แก่ 2 1 5 8 เราสามารถนำไปผสมกับเลขอื่นได้ เช่น 21 25 28 52 58 81 82 85 12 ซึ่งเลขเหล่านี้เป็นการวิเคราะห์จากสถิติ ไม่ใช่การสุ่มคิดขึ้นมาเฉยๆครับ สำหรับคนที่ชอบเลขเบิ้ลก็อย่าลืมมองไปที่ 11 22 55 88 ด้วยนะครับ เพราะเบิ้ลเองก็มีโอกาสมาได้เช่นกัน โดยเฉพาะในวันพุธ ก่อนจะปิดคลิปนี้ขอฝากไว้นิดหนึ่งครับว่า แนวทางสถิติที่นำเสนอไปทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเลขที่ออกบ่อย เลขเด่น หรือเลขที่เคยซ้ำกัน เป็นเพียงข้อมูลสนับสนุนเท่านั้น ไม่สามารถฟันธงได้ว่าจะต้องออกจริง ๆ ดังนั้นเวลาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ควรใช้วิจารณญาณและเล่นอย่างมีสตินะครับ การเสี่ยงโชคควรเป็นเพียงความสนุกและลุ้นเล็ก ๆ น้อย ๆ เท่านั้น ไม่ควรฝากความหวังหรือความมั่นคงชีวิตไว้กับสิ่งนี้ ถ้าเลขที่แนะนำวันนี้ยังไม่ถูกใจทุกท่าน สามารถไปติดตามต่อได้ในคลิปรวมแนวทางงวด 1 ตุลาคม 2568 ที่เราได้รวบรวมจากหลายสำนักไว้แล้วครับ สุดท้ายนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน โชคดี มีโชคลาภในงวดนี้กันทั่วหน้า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ